ถึงนี้ตุ่มกันเร็วตุ่มกันเร็วอยู่แต่สวนไว้อ้าเมียไหมเกิดวันเลยเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เหนือกูกวนละนัดปีเกิดวันนัดว่าเจ้าคนเกิดวันนัดว่าเจ้าทุกยิงว่าคำปีนและ น้องก็ไม่ใจมีผัว ถึงสักเดียวเราไปกันสองคนนี่เดียวนะทำมาทำมา จากหน้าภาคตือปนีมึงเจอกูใจเตะขึ้นเลี้ยวว้าว แม่เท้าแกเราไอ้ควังลูกเออควังไว้นะก็ว่าลักษณะคนก็ว่าคนตาอู้ย่านอายุยืนตาอู้ย่านอายุยืนเออ ถ้าคนมูกโดงก็ว่าชอบตับตัวเป็นผู้นำเบนโบรังมูกโดงทำตัวผู้นำแต่ก็ว่าถ้าไม่มีดังนั้นคนนั้นก็ว่าชอบใจเรื่องงาน โอ้ลักษณะคนเออก็ว่าตาหัวลานนั้นใจน้อยกลัวนายแต่ว่าไอ้เร็ว โอ้หัวลานเบิดกูเออใจน้อย ถึงคนยิ่งก็ว่าท่าหน้าภาคย้อยเนี่ยนี่ตืบ ถึงคนใจก็ว่าถ้าเคยเย้ยอันหูนัก เข้าใจไหมแกกูเล่ามาอะไรคอ เขาว่าคนใจอันถ้าเคยเย้ยหูนัก ว่าปลื้อคอ อะไรคอก็ว่าคนใจถ้าเคยเย้ยหูนัก ได้ยินไหม อะไรคอ เย็ดที่แม่มใครพึ่งเย้ยนายเปรตนี่นะ กูแรงเตือนตั้งรามเลยยังไม่ได้ยินเลยนะอืม ถึงสักเดียวนอนไหนไม่รู้นอนไหนที่ ถ้าพนันเดียวพาน้องไปนอนบังกะโล จริงไหมจริงตกลง ให้ทั้งปีให้ทุกอย่างเลย นะค่ะ ถอดเสื้อได้ ถอดเสื้อในได้ ถอดกางเกง ได้ ถึงพี่ขึ้นไปอยู่บน ได้ ทำใจทำอะไรให้ได้นะพี่ให้ทุกอย่าง เฮียไม่ แย่แม่ม เป้วเป้วได้ยินเตือนต่างๆ เสียดูบาดไอ้เปรตนี่ถ้ามึงแย่มารับเลยนะกูก็โรงนะไอ้เปรตนะเออ เพราะฉะนั้นไปนะน้องนะคอยพบกันนะค่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวนะคอยพบกันจูดสักเพลงก็อยากดูแลไงมากกว่านี้น้องกลัว ก็พี่เหมือนวัวน้องกลัวคนเขาจะว่า นอนให้วัวแยงน้องคงคิดหนักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้หรอกนะก็อายผู้คนนินทามีผัวเหมือนวัวกลุ้มใจ มันด่ากูไม่อะ รูปหล่อมาดแมนใครเล่นพอน้องคนเก่าเลิกกันเพราะเมาอยากหาอยากเอาผัวใหม่พออยากมีผัวพอบัวยิ้มให้โถเราจะรักกันได้ยังไงสายตาพี่ขอมากเกินไปน้องยังติดใจผัวคนใครเล่น คนที่ไม่ใช่แฟนใครไม่เล่นก็เชงแทนได้ จัดหมายมันจานอุบาทชาติกัดสิ้นมันโกนลูกเออเออไปแต่นอกนะคุยพบกันนะค่ะไปเถอะนะคะอืม ชอบเอ้ยตำตาปนันช่วยเราน้องช่วยมันเคยช่วยมันมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมด ไม่ความว่าปลื้อหน้ารุ่นเลย รักจริงไหมจริง เดี๋ยวพี่รักน้องเหมือนกับตาตั้งควายใส่มันลงในตาเดี๋ยวปลาใส่ ปวดลุกตึงปลามากินกับข้าว ไม่ความว่ารักปันปลื้อรักไม่โตจริงเลยน้อง เห็นแม่มแรกวางลูกอยู่หลาวกว่าป้า เอ้ยเล่ๆทุดยอดกล้องมันตรงนี้ไอ้เตงเออ มึงว่าคนยิงกับตู้เย็นนี่แตกต่างกันเปลือจริงแตกต่างเปลือโอ้ คนยิงกันไม่ถึงว่า แข้งโกนโตเช ตู้เย็นตู้เย็นตรงเชโกนโตแข้ง โอ้เจ้าปัญหานายหนุ่ยโอ้เจ้าปัญหากู แล้วกูตั้มมึงที่ว่าบรรดาสัตว์อะไรอุบาทว่าเปื่อนแมว ขี้ใส่ที่นอนปิด ก้อยเวลาก้อยหลังทางปิด สัตว์เกี่ยวอุบาทว่าเปื่อนอะไรมา รูปเรืออ๋อเมลก็ไอ้มาเหยียดแมม อุบาทไม้เราก็แมมอย่าเหยียดเลย มานั้นไปแต่คอยพบกันนะค่ะ ทำตาวันวันแล้วเอาตรงนี้เปลืออืมเอา เอาตาหนุ่ยวางเด็กไอ้ ไปถ้าคอยพบกันเดี๋ยวไปเดี๋ยวนะคะอืม เสียงไอ้ป้านหนกแต่ว่ากลิ่นตกปรับปรุงไหม เอ้ย ไปเร็วไปเร็วเออจ่าทุดโยดโอ้โอ้นู่นเด็กไรมาทางนี้จริง ไม่โอ้ยเดินรอมาทางนี้แล้ว เด็กร้อยลูกคอยมานี่ก่อนมาหน่อยมามามา ดูสิครับหลังผมเนี่ยแม่เลี้ยงทุบตีผม แล้วพักรองก็ตีมั่งเลยถึงโรโซ่เวลานี้ต้นเวลาเตียวนึกอีเตียวเวลานึกอีไปไปบอกคนใหญ่ตีแล้วโอ้ยเก็บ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  เขาบอกเจ็บจริงๆหัวดื้อแรกไม่รู้ควังเออเนี่ยเรื่องลูกก็บอกเร็วไม่โอนดัดไหนไม่แก้ความดัดยาก ถึงเนี่ยกูร้อนนักหน้าเลยร้อนลูกกัน เออเนี่ยตัวใจนี่ตัวเล็กตัวผีนุ่มมึงกินเล่อบรมตึงลูกมึงเออ ทำงานส่งตังให้กูตุกเดือน ลูกมึงยิงคุณว่าปีทำเลยเป็นกะลีอยู่กูโลกว้าว เกตพอมาลาวเปิ้นไม่บัดซี่บัดซี่เลยคนใกล้ชาในอดีตนะบัดซี่ เพราะนักการเมืองสมัยก่อนพาเมืองไทยไปจำนำกับ ไอ เอฟ เอ็ม ไอ เอ็ม เอฟ ของกูตูกโตดถูกโตด แต่มันส่งตังให้กูได้ซื้อตู้เย็นได้ซื้อกูนี่เจอดู ลูกกูรั่วปีเออเป็นกะลีอยู่ช่องปีเลยกูลุก ไม่ใช่ไปเยี่ยมซ้ำจังหวัดปากใต้โป้งปลงโป้งปลง เฮ้ยเป็นห่วงลูกกันแหละเป็นกะลีอยู่กูลุกเออ นี่ว่าทำเรื่องยายมาโคนรู้ยายได้ไหมวะ ยายผมกะลี่ยายเหมือนครูเดี๋ยว ดีเลยมาอยู่คอนก็ได้อุดหนุนมั้ง เออว่ายายมาอยู่สุราษฎร์ก็ได้พี่น้องกูมากพอได้ช่วยอุดหนุนเจ้าชวนเพลเละ พี่น้องมึงเอออะไรกูว่าใจหนุ่ยมาบอยสุราษฎร์ เออโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วการจนาดิษกลางบ้านนายห้างคอย คอยพี่น้องมึงอยู่การจนาดิษอ๋อลวกเลียงลวกเลียงเออพวกเจ้าเนบ วันคนมานอนบ้านลวกเลียงกูก็จัดมวยการกูต้นกูต้องคนลวกเลียงไม่มีทางเล่ขึ้นเล่บนต้นหูขวาง มวยเออกูหนังกิ่งหลางลวกเลียงหนังกิ่งบุญ ชาดร้อยคู่เอกหยกนึ่งมดตำตาข้าวหยกช่องกรรมการว่าพี่เลี้ยงลง ล่วงเลียงต้นลงมากิ่งนึง ตำตาข้าวหยกซ้ำกรรมการว่าพี่เลี้ยงลงเร็วๆล่วงเลียงทนลงมาหนังกิ่งเดียวกับกู ต้นหยกห้ามวยสู้ซี่กิ่งดำกรรมการว่าพี่เลี้ยงบอกว่าลงลงลง ล่วงเลียงว่าเหยียดแม่ยิกแต่กูกันหน่อยไม่ยิกเหยียดอีแม่มวะ กูโลเตือนตักสนามหมา เรื่องเป็นมาปัดปลื้นล้านหลายควังมึงเก๋ปลื้อผมชื่อปานครับ เป็นลูกของพ่อเชิด แม่ยมนาอ๋อ ลูกพ่อเชิดแม่ยมนาใช่ แต่ว่าพ่อไปมีเมียน้อยคือนางสุนี แม่ถูกกับไล่ถูกใส่ร้ายแม่จากบ้านไป ผมทะเลาะ กับปอซึ่งเป็นลูกของสุนีมันมาหาเรื่องผมผลักมันล้มในที่สุดเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นแม่สุนีตีผม ผมต้องวิ่งหนีวิ่งหนีออกมาจากบ้านคิดว่าอยู่ต่อไปไม่ได้บ้านหลังนั้นอ๋อแล้วพ่อมันเห็นไม่ถูกเองพ่อเชื่อฟังแม่เลี้ยงทุกอย่างไม่ว่าแม่เลี้ยงจะพูดอะไร นี่ไม่ใช่ธรรมดานี่หุ่นลาดพระราชานี่ก็เลวนี่ ควาชายปานแม่โอ้ยกราบตะไหว้บังคมกับเออน้องเออลาเลอไอ้โลเลวและถึงความชั่วร้ายก้อยสุนีอันที่นี่เสียเชิญนี่ไม่ความว่าควางอีสุนีตั้งปี ร้อยคำพันคำผมพูดพ่อไม่เคยเชื่อแต่ว่าสุนีพูดคำเดียวพ่อเชื่อผมไม่อยากจะกลับไปแล้วไม่อยากจะกลับไปหาพ่อพ่ออยากจะอยู่กับลุงด้วยอ่าไม่ปลื้มหน่อยเออเพราะฉะนั้นพอลุงเทงกันเจ้าข้องยาสมุนไพรเจ้าตำรับ อ่ารักษาหายาใส่เพลให้แล้วต่อไปหนุ่ยโรเรียกกันว่าหนุ่ยคือรัฐายาแดงประมาณนครเชียงคำไม่ใจธรรมดาไอ้หนุ่ยเออ เพราะฉะนั้นกูถือว่าการพาเด็กคนนี้ไปหาสถาบันที่ดีไปหาผู้มีวิชาความรู้แล้วต่อไปไอ้คนแก่หน้าเรื่องเด็กจำไว้แก่ลงไปทุกวันแต่เด็กมันเมาขึ้นมาทุกวัน แล้วเมื่อกับว่าสร้างกระเด็นสะสมเรื่องความแค้น ถ้าพนันหนุ่ยนะออกจากบ้านพอลุงก็ถือว่าอยู่นี่ใจมีความสุขเลย พาหนุ่ยเดินทาง ไปเหลือผมไม่อยากจะอยู่แล้วอยู่ไปไม่ได้เออไปห้าวัดหน้าว่ามามามาลุกมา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 เออไอ้เตงมาเออเตงอยู่แต่เปรตเลยไปดีว่าพวกเรา